ดูดิอะไรอยู่ในกระเป๋าพ่อเนี่ยเนี่ยลองดูดิ เนี่ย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  นี่นี่นี่เนี่ย
บ้านเอาพัดลมเข้าใน
ดูดิ คนดิ
แม่พัดลม
นี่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 
เปิดยังไง
นี่นี่ ดูดิอะไรอยู่ในกระเป๋า ลองคนดูดิ
เราจะไปแล้ว
มีอะไรอยู่ในกระเป๋า
มาเติมเข้ามา
ควักไปดิ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าเปล่า
สั่งมาทำไม
ดูดิอะไรอยู่ในกระเป๋าวะอุ้ย อะไรวะ อะไรวะ อะไรอยู่ในกระเป๋าวะล้วงมาดิ
ล้วงเร็ว
ดิ
ล้วง
ล้วงเออจีบมันดิ อะไรนะอะไรนะ จีบมันดิ
ล้วงมาเอามา
นี่นี่อะไรนี่อะไรนี่นี่หยิบมันดิ
มาลงมาแล้ว
หยิบมันดิ
มาลงมา
ลงมา
เร็วลงอีกเจอละเจอละ
เฮ้ยเอาออกมาดิอะไรวะ
ลงอีก ลงอีกดึงมาเร็ว
ดึงออกมา
ลงมา
อุ้ยอุ้ยเกี้ยมไอ้แก้มไอ้แก้มอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไปตบพ่อมานี่แหละ
โอ้โอ้นี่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 ไอ้แก้มไอ้แก้ม ไอ้แก้มหัวเราะ
เจ้านี่หัวเราะ
หัวเราะ
ไอ้เจ้านี่หัวเราะไม่กลัว
ไอ้แก้มนี่เดี๋ยวพ่อจับให้
เจ้านี่หัว